สวัสดีครับพบกับโอทีม Nexzstep Automotive นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ จี ยี่สิบ นะครับเป็นโฉม พี แอล ซี ไอ นั่นเองนะครับซึ่งลูกค้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มบริเวณซันรูฟนะครับแล้วก็ฟิล์มกันกระจกแตกนะครับกันสะเก็ดหินบานหน้าเนี่ยบอกเลยว่าครบจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับมาในส่วนของฟิล์มกันรอยกันก่อนเลยนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์นะครับ Altus รุ่น Supreme Plus นะครับความหนาถึง สองร้อยสิบ ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยก่อนติดตั้งนะครับมาตรฐานที่ Nexzstep Automotive ของเรานะครับนั่นก็คือเราจะมีการขัดเตรียมผิวอย่างดีนะครับรวมถึงเคลือบกราฟีน สิบ เอช รอบคันนะครับแบรนด์ Altus นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในการขัดสีเนี่ยเราเลือกเป็นของ Koch Chemie นะครับจากประเทศเยอรมันเลยนะครับในส่วนของงาน detailing ต่างๆก่อนติดตั้งฟิล์มเนี่ยบอกได้เลยว่าเราเนี้ยบจริงๆนะครับเราล้างล้อทำความสะอาดทุกอย่างให้ลูกค้าหมดเลยนะครับในส่วนของงาน detail การติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราผมขอนอกจากตัวสีรถแล้วเนี่ยเราจะมีการติดตั้งบริเวณจุด detail ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้านะครับเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสะเก็ดหินเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับกระจังหน้าอันนี้ลูกค้าแต่งมาเป็นลายคาร์บอนนะครับเราก็มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าต่างๆเนี่ย ติดตั้งให้ทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าครบๆเลยนะครับแล้วเราไปในส่วนของส่วนด้านข้างกันในจุดที่เสี่ยงนะครับนั่นก็คืออ่ามือจับต่างๆเราติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับอันนี้มีฟิล์มกันรอยแล้วนะครับในกล้องอาจจะดูแทบไม่ออกเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณเสา B นะครับอันนี้เราติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยเพราะว่าเวลาเราไปล้างรถเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมีการเช็ดเนี่ยเป็นรอยง่ายมากๆส่วนนี้เราก็มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยให้นะครับซึ่งฟิล์มเนี่ยจะมีคุณสมบัติ self healing ด้วยก็คือเวลาเจอความร้อนเนี่ย จะรักษารอยเองได้นะครับทำให้รถเนี่ยดูเงาอยู่ตลอดเวลานะครับรวมถึงสีรถต่างๆเนี่ยคันนี้เป็นสีดำนะครับผมแนะนำเลยว่าควรติดตั้งฟิล์มกันรอยเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับอันนี้พามาชมกันต่อ อันนี้ลูกค้าก็มีการติดตั้งนะครับชุดแต่งต่างๆมาที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเราก็มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของไฟท้ายติดตั้งให้ตรงนี้เราก็ติดให้นะครับเรียกได้ว่าเราติดครบทุกจุดจริงๆเท่าที่จะติดได้นะครับโลโก้ต่างๆติดตั้งคืนให้เรียบร้อยเนียบเหมือนออกมาจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ส่วนของด้านในกันนะครับว่าเราติดอะไรให้บ้างครับมาต่อกันที่ในส่วนของภายในรถนะครับเราก็จะมีการติดตั้งฟิล์มกันรอยบริเวณส่วนที่ลูกค้าใช้งานบ่อยๆจุดเสี่ยงภายในนะครับอย่างเช่นหลักๆเลยนั่นคือบริเวณหน้าจอกลางนะครับซึ่งเรามีการติดตั้งฟิล์มกันรอยให้นะครับซึ่งเราเนี่ยติดตั้งเป็นฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะครับซึ่งไม่เสี่ยงต่อหน้าจอพังนะครับแล้วก็อีกทั้งเราติดในส่วนของเรือนไมล์ให้ด้วยซึ่งหลายๆร้านอาจจะไม่ได้ติดให้นะครับอันนี้เราก็มีการติดตั้งฟิล์มบริเวณเรือนไมล์ให้ด้วยเป็นฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำเช่นเดียวกันนะครับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลที่เป็นดำเงาปุ่มต่างๆนะครับเราติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับรวมถึงตรงนี้นะครับตรงเกียร์ตรงเกียร์เนี่ยเราจะเลือกเป็นฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าติดตั้งแบบใช้น้ำเนี่ยมีความเสี่ยงที่เกียร์จะช็อตหรือพังได้นะครับต้องติดตั้ง โดยช่างที่มีความชำนาญนะครับ แต่เราเนี่ยเลือก safe อีกชั้นหนึ่งนั่นก็คือเราเลือกใช้ฟิล์มที่ไม่ใช้น้ำในการติดตั้งนะครับ บริเวณนะครับคอนโซลไฟเพดานนี่ที่เป็นดำเงานะครับ เรามีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ มองข้ามไปแต่เราติดตั้งให้นะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ร้านมองข้ามไปแต่เราติดตั้งให้นะครับ นั่นก็คือบริเวณชายบันไดนะครับ ซึ่งเรามีการติดตั้งฟิล์มกันรอยให้นะครับ ยาวไปตรงส่วนนี้เลย ถามว่าติดเพราะอะไรเวลาขึ้นลงรถเนี่ยรองเท้าเนี่ยมีโอกาสจะไปโดนบริเวณตรงนี้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการเป็นรอยเนี่ยทำสีค่อนข้างยากเลยนะครับ เราก็มีการติดตั้งฟิล์มให้ รวมถึงบริเวณ scuff plate ที่เป็นโลโก้ M Performance เนี่ยก็มีติดตั้งให้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนี่อ่าเราพามาดูกันต่อนะครับชายบันไดด้านท้ายเราก็ติดให้นะครับ เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เรียกได้ว่าครบๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนอกจากส่วนของฟิล์มกันรอยที่ลูกค้าเลือกติดตั้งแล้วเนี่ยรถคันนี้จะมีในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะครับ ซึ่งคันนี้ลูกค้านะครับอยากให้ดูด้านในเลยนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นในส่วนของแบรนด์ฟิล์มโซล่ากาดรุ่น Zenith ไอ อาร์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการรังสี ยู วี ได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับด้านนอกเนี่ยจะมืดแต่ด้านในจะสว่างเลยเหมือนในคลิปเลยนะครับ แล้วก็นอกจากฟิล์มกรองแสงแล้วเนี่ยจะมีฟิล์มในส่วนของเดี๋ยวพามาชมในส่วนของซันรูฟด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของไอซันรูฟนะครับ ติดบริเวณด้านนอกตัวรถนะครับ อันนี้นะครับก็จะช่วยกันร้อนบริเวณซันรูฟนะครับ อันนี้ทำมาสำหรับบริเวณซันรูฟโดยเฉพาะเลย ซึ่งสามารถกันร้อนและรังสี ยู วี ได้ดีมากๆนะครับบอกได้เลยว่าเรามีครบจริงๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเราพามาชมกันว่า ในส่วนของกระจกบานหน้านะครับ เวลาออกต่างจังหวัดขับตามรถสิบล้อเนี่ย เวลาเราขับผ่านนะครับ ก็อาจจะมีเศษหินนะครับ มากระเด็นกระแทกบริเวณกระจกด้านหน้ารถได้นะครับ ซึ่งลูกค้าก็เลือกติดเป็นฟิล์มนะครับ กันกระจกแตกนะครับ กันสะเก็ดหินบานหน้าของ Exo Shield นะครับ ซึ่งลูกค้าเลือกเป็นรุ่นรับประกันถึง สอง ปีเลยนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะทำให้นะครับกระจกเนี่ยแข็งแรงได้มากขึ้นถึง หก เท่าเลยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของช่วยกันรังสี ยู วี ด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอย ฟิล์มกรองแสงนะครับ หรือฟิล์มกันกระจกแตก ฟิล์มซันรูฟนะครับ ตามที่แจ้งไปนะครับ สามารถติดต่อร้าน Nexzstep Automotive เข้ามาได้เลยนะครับ เรามีครบพร้อมทุกอย่างจริงๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Nexzstep Automotive.